ราคาจำหน่ายของมีดเล่มนี้ผมไม่ทราบนะครับ และผมพยายามหาข้อมูลย้อนหลังแล้ว ก็ไม่เจอเลยนะครับ เล่มนี้เป็นมีดที่ผมยืมมารีวิวนะครับ ไม่ใช่ของผม ตัวนี้คือ pohl Force นะครับ Hornet นะครับ เป็น custom เป็น Tactical Knife นะครับ ซึ่งก็ยืมมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันแปด ในข้อมูลบางทีบอกเป็น Replica ด้วยก็คือเป็นเหมือนกับของที่ทำขึ้นมาให้เหมือนกับของที่ discontinue ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆมันเป็น Replica หรือว่ามันเป็น อ่า pohl Force จริงๆนะครับ ตัวมีดก็หน้าตาค่อนข้างดูแปลกนะครับ ก็คือด้ามมียื่นๆมาแบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนมันไม่ใช่มีดที่แบบใช้งานเฉพาะทางทางใดทางหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ปลอกก็เป็นปลอกหนังสีดำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นกราฟิกแมลงนะ มีหางแหลมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ชื่อรุ่น Hornet นะครับ Hornet ก็แปลว่าแตนนะครับ ตัวแตน มันมีต่อคือ Wasp ใช่ไหมครับ มี Bees คือผึ้ง Hornet ก็คือแตนนะครับ มี rivet ยึดด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี belt loop นะครับ เป็นช่องสำหรับร้อยเข็มขัดไว้ด้วย ตัว retention ของซองก็จะเป็นลักษณะคือเป็น buckle belt หรือว่าเป็นเข็มขัดรัดนะครับ มีกระดุมตัวล็อก แล้วก็จะมีเหมือนเป็นห่วงอันนี้นะครับ ยึดอยู่ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้เจ้าของเขาใส่เข้าไปเอง หรือว่ามันมีมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เวลาจะดึงจากซองก็ดึงตัวกระดุมนี้ออกนะครับ อ้าออก แล้วก็ดันตัว retention หรือว่าตัวสายรัดนี้ออกนะครับ แล้วดึงมีดออกมาหน้าตาก็จะดูเออแบบคูลดีนะผมว่านะครับ คือก็ดูไม่ไม่ normal นะ ดู abnormal หน่อยนะครับ ก็หล่อดีนะ หน้าตานะครับ หล่อแบบดุดุด้วยนะ gangster gangster ดีนะครับ หน้าตา มาดูกันที่ตัวอุปกรณ์หรือว่ามีดเล่มนี้เลยนะครับ น้ำหนักของมีดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แม้ว่าเป็นมีดที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ โดยทรงของใบมีดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น spear point นะครับ ก็คือด้านหลังของสันด้านบนเนี่ยตรงมาแล้วก็drop ลงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ขึ้นข้างบนแบบนี้ก็แหลมๆเหมือนหัวหอกนะครับ แต่ว่า grinding เนี่ยมันเป็น saber grind ก็คือ grind ขึ้นมาสูงนะครับ เกือบจะขอบชิดขอบด้านบนสันเลย แล้วก็ความยาวใบมีดในสเปคบอกว่าเป็น เจ็ดจุดหก เซนติเมตรนะครับ หรือว่า เจ็ดสิบหก มม เดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผม โดยเฉลี่ยแล้วก็ไม่ใช่นะ มันยาวกว่านั้นเยอะนะครับ ตัวนี้มีความยาวใบอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง หรือ สี่จุดสอง นิ้วเลยนะครับ ค่อนข้างยาวเลย ถ้าเป็นเซนติเมตรก็ประมาณ สิบจุดห้า นะครับ เซนนะครับ หนึ่งร้อยห้า มิลนะครับ ยังไม่ถึง สิบเอ็ด เซนดีนะครับ สี่ นิ้วนิดๆ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง นิ้วโดยประมาณ ความยาวทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ปลายจนถึงส้นด้ามอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนสันหาเนี่ยมีความหนาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง มม นะครับ ค่อนข้างหนาเลยกับมีดขนาดเล็กแค่นี้ ตัวของใบมีดนะครับก็จะมีการเจาะรู ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นดีไซน์นะครับทำให้ลดน้ำหนักของมีดได้นะครับเหล็กหายไปเยอะเลย แล้วก็รูนี้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ร้อยสายเชือกหรือว่าไว้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือมันทำให้มีดเนี่ยดู ไม่แข็งทื่อเกินไปนะครับ น้ำหนักลดลงหายไปเยอะเลย แล้วก็ ตัว grip ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจนะครับของมีดเล่มนี้ โดยเจ้าตัวมีดนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็น finger choil ด้านหน้านะครับหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี finger guard นะครับ ที่ใช้พื้นที่ของตัวโลหะส่วนหนึ่งกับ พื้นที่ที่เป็นด้านท้าย grip นะครับ slap grip ตรงนี้ก็จัดว่าเป็นมีดที่หน้าตาดูพิลึกพิลั่นมากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ หน้าตาแปลกมากเลยนะครับ มีดเล่มนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นในรีวิวได้เลยนะว่าแบบหน้าตาเขาดู จะบอกว่า bad ass ดูแบบดุดุร้ายๆ มากเหมือนกันเนาะ สันตรงนี้จะมี jimping นะครับกันลื่นเป็นลาย อ่าเป็นลวดลาย ผมออกเสียงผิดแล้วเป็นลวดลายนะครับเป็นลายขวางนะครับรายละเอียดด้านบนก็ทำให้เราสามารถที่จะจับลักษณะนี้ได้นะครับ แล้วก็ control มีดเวลาใช้ push cut หรือว่า draw cut นะครับ ตัดลากตัดกรีดแบบนี้ การจับ grip ก็สามารถจะจับในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับห่างๆ หรือว่าจะเป็นการจับ มาแบบนี้ก็ได้นะครับ จับถนัดดีนะเออถึงแม้ว่าจะเป็นมีดที่มีขนาดเล็กตัวไม่ได้ยาวมากก็ตาม สันหลังมีดก็เรียบๆนะครับ แล้วก็เป็นโครงสร้างแบบ full tang ก็คือใบมีดแล้วก็ตัวโครงสร้างด้ามข้างในเป็นโลหะชิ้นเดียวกันนะครับ ส่วนท้ายก็จะมีเป็น หางแหลมๆออกมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ใช้น่าจะใช้ทุบกระแทกได้ด้วยนะครับ เป็นอาวุธได้ หรือว่าจะเป็นการจับแบบนี้ลักษณะนี้หรือจะเป็นการจับ pinky หรือว่านิ้วก้อยมาด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ รวมถึงการจับร่นมาด้านหลังแบบนี้ก็ทำได้ด้วยนะ ในกรณีที่ต้องใช้พื้นที่ใบมีด แล้วก็ยกให้มือห่างจากตัววัสดุที่ตัดลงไป อย่างเช่นบางทีเราหั่นหมูหั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยตัวนี้ก็น่าจะเป็นมีด tactical นะครับ คือสามารถใช้งานเป็นอาวุธนะครับ หรือว่าจะใช้งานเป็นมีด utility ใช้งานทั่วๆไปก็ได้นะครับ เว็บไซต์ที่ผมไปหาข้อมูลเป็นภาษาเยอรมันนะครับ แล้วก็มีอีกเว็บหนึ่งเป็นภาษารัสเซีย อ่านไม่ออกทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนโลหะผลิตใบมีดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น D ทู นะครับ จะมีโลโก้บอกว่า pohl force นะครับ P O H L นะครับ Pohl Pohl Force D ทู คือรหัสของเหล็กที่ใช้ทำนะครับ ก็เป็น Coworker to Steel พร้อมกับ Laser Engrave เป็นรูปแตนนะครับนะครับ Hornet มีหางแหลมๆแบบนี้ด้วย หน้าตาแปลกดีส่วน grinding ก็เป็น Saber Grind นะครับ ผิวก็เป็น Satin Finish Scale หรือว่าด้ามมันอันนี้นะครับ ก็เป็น จี สิบ นะครับ ไม่ก็เป็น Micarta Micarta นะครับ ซึ่งก็จะมีสีดำน้ำตาลสลับกัน มีการสกู๊ปนะครับ เนื้อของโลหะ กับเนื้อของวัสดุด้ามออกนะครับทำให้การจับทำได้รู้สึกสบายมือนะครับ ลองสังเกตดูบริเวณตรงนี้เขาจะทำเป็นสกู๊ปออกนะครับ แล้วก็ลดความเหลี่ยมคมนะมีสนิมขึ้นบ้างแล้วนะ เพราะ D ทู มันขึ้นสนิมได้ แล้วก็การจับ grip ก็ทำได้สะดวกนะครับ ตรงนี้ก็มีสกรูฮาร์ดแวร์นะครับ ยึดไว้นี่เป็น Torx นะครับ Torx สกรูยึดไว้ฝั่งละ สอง จุดด้วยกันนะครับ ก็ทำให้ตัว slab หรือว่าสเกลมีดเนี่ยยึดเข้าไปแนบกับตัวด้ามนะครับ ด้ามมีด จับถนัดดีนะครับ แม้ว่าจะเป็นมีดที่สั้นแล้วอ้วนๆ หน้าตาดูปุกลุก น้ำหนักของมีดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากรัมนะหนึ่งร้อยหกสิบสาม กรัมนะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวผมจะลองชั่งให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าน้ำหนักมันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ โดยประมาณนะครับที่ตัวมีดอย่างเดียว รอเครื่องชั่งมัน set up ก่อนอ่านะครับ ลองชั่งดู โอ้ เบากว่าที่คิดแฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัมนะครับ ถ้าบวกซองไปด้วยล่ะ ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหกสี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยนะ แม้ว่ามันจะเป็นมีดที่ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าใบกว้างมากเลยนะครับ ใบกว้างน่าจะประมาณเกือบ สอง นิ้วอ่านะครับ เกือบ สอง นิ้วเลย ใบ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความกว้าง ความยาวใบอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ แล้ว overall ความยาวทั้งหมดประมาณ เจ็ด นิ้วนิดๆนะครับ สันก็ สี่จุดหนึ่ง มิลนะครับผม ก็เป็นมีด tactical ที่หน้าตาดู badass ดีนะครับ เป็น D ทู เดี๋ยวผมทำความสะอาดข้างใบมีดนะครับ ให้แล้วก็เก็บกลับแล้วก็ส่งคืนให้นะครับ ขอบคุณเจ้าของมีดที่ส่งมีดเล่มนี้มาให้รีวิวนะครับ นี่นะครับ ก็จะบอกว่าเป็น นี่นะครับ Canton Edition นะครับ พี เอฟ บี สองพันแปด Design by S A R นะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้รุ่นนี้ผลิตออกมาทั้งหมด สองพัน เล่มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ด้านนี้ก็จะมี marking นะครับ pohl force D ทู นะครับ ตามนี้เลยนะ คมอยู่ไหมก็ โอ้โห คมกริบเลยนะครับ น่าจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาดูรีวิวกัน คอมเมนต์กันได้นะ ถ้าผมพูดอะไรผิด ข้อมูลไม่ถูกต้อง เพื่อนๆมีข้อมูลอะไรที่จะนำเสนอหรือว่าอยากจะแนะนำนะครับ ก็บอกกันมาได้เลยนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out ทำความสะอาดครับ ผมชอบใช้อันนี้ Blue Lube ผมว่ามันเกลี้ยงดีนะเวลาใช้ Benchmade Blue Lube